ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ เดือนมิถุนายนอาจารย์เลือกสำรับไพ่ Vice Versa Tarot มาบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงิน และร่วมวางแผนชีวิตกับชาวราศีสิงห์นะคะ และไพ่ Vice Versa Tarot ประจำเดือนมิถุนายนปี 2564 ของชาวราศีสิงห์ได้แก่
The Moon, Ten of Pentacles, Two of Cups, Nine of Pentacles, Three of Cups, Page of Swords, Queen of Wands, Two of Swords, The Lover, Ten of Swords, and Four of Cups.
คุณผู้ชมคะไพ่ Vice Versa Tarot แตกต่างจากสำรับไพ่ทาโรต์ทั่วไป เพราะสามารถอ่านตีความหมายได้2ด้านค่ะ เรามาดูความหมายไพ่ Vice Versa Tarot จะมาบอกเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีสิงห์ดังนี้ค่ะในช่วงนี้ราศีสิงห์บางคนหวั่นวิตกกับเรื่องความมั่นคงในชีวิต และคุณคิดว่าถ้าสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจยืดเยื้อไม่จบสิ้นสุดลง การดำรงชีวิตอยู่ของคุณยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่าความมั่นคงในชีวิตคุณขาดเสถียรภาพและถ้าหากว่าในช่วงนี้เกิดปัญหารุมเร้า ยิ่งทำให้คุณไม่มี positive outlook ในการดำเนินชีวิต คือขาดทัศนคติมุมมองด้านบวกในการดำเนินชีวิต เพราะคุณมองไม่เห็นความเจริญก้าวหน้า และกำหนดจุดหมายปลายทางชีวิตไม่ได้ ในแต่ละวันคุณอยู่กับข่าวร้าย และข่าวร้ายทั้งหมดนี้สร้างความบั่นทอนจิตใจ ดังนั้นในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน คุณอยากได้ยินข่าวดีบ้างอยากเห็นหนทางลู่ทางที่ส่งสัญญาณให้คุณได้เห็นทิศทางความเจริญก้าวหน้า เพื่อที่คุณจะได้กำหนดจุดหมายปลายทางชีวิตได้ พลิกดูไพ่เดอะมูนอีกด้านหนึ่ง มีคุณผู้ชมหลายคนถามอาจารย์ว่าทำไมไพ่เดอะมูนจิตรกรมักวาดภาพเป็นผู้หญิงเปลือย เหตุที่จิตรกรวาดภาพเป็นผู้หญิงเปลือยก็เพราะว่าบ่งบอกถึงไม่มีเกราะป้องกันชีวิต จึงทำให้ชีวิตขาดความมั่นคงและเป็นจุดเปราะบางที่จะถูกทำร้ายได้ง่าย อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ ความคลุมเครือและไม่ชัดเจน อันตรายรอบด้าน และคุณไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ฉะนั้นเราจะต้องพยายามมีสติสัมปชัญญะ และควบคุมจิตใต้สำนึก ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรม ขอให้ชาวราศีสิงห์คิดทบทวนทุกเรื่องในการดำเนินชีวิตให้ละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เพราะถ้าหากว่าคุณไต่ตองตึกตองอย่างถี่ถ้วนแล้ว คุณจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังนะคะ ต่อไปในเรื่องการงาน ในช่วงนี้ราศีสิงห์บางคนคำนึงถึงการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับสังคมในที่ทำงานอย่างกลมกลืนที่สุดค่ะ เพราะคุณไม่อยากให้เกิดเรื่องราวการทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกัน คุณคำนึงถึงการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ดี คุณจะต้องปรับตัวเองอยู่ร่วมกับทุกคนให้ได้ จะต้องศึกษาอุปนิสัยใจคอของเพื่อนร่วมงานทุกคนให้ได้เข้าใจเขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เขาเกิดความไว้วางใจในตัวคุณ ดังนั้นในแต่ละวันคุณต้องวางแผน เมื่อเวลาที่คุณจะต้องอยู่ร่วมกับสังคมในที่ทำงาน เหตุที่ชาวราศีสิงห์ตระหนักแบบนี้ อาจเป็นเพราะชาวราศีสิงห์บางคนเพิ่งเริ่มปฏิบัติงานในแผนกใหม่หรือสถานที่ทำงานใหม่ก็ได้นะคะ กรณีชาวราศีสิงห์ยังคงทำงานในที่เดิม การที่คุณตระหนักถึงความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เพื่อส่งผลงานที่ทำอยู่นี้ให้มั่นคงที่สุด ในช่วงนี้การเปลี่ยนงานไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ มีงานทำก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องการเงิน ราศีสิงห์ไม่อยากเสียเงินไปกับภาษีสังคมเลยค่ะ ถ้าเป็นการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว คุณยังพอที่จะควบคุมได้ แต่ถ้าหากว่าพาตัวเองออกสู่สังคม ที่คุณมีความจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วย เป็นเหตุทำให้คุณลำบากใจ เพื่อรักษาหน้า เพื่อรักษาภาพพจน์ให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่คุณอยู่ในสังคมนั้นๆ ดังนั้นราศีสิงห์คงจะต้องบริหารจัดการเงินให้ดีค่ะ เมื่อเวลาพบปะผู้คนในสังคม แต่บางครั้งก็พลั้งเผลอใช้เงินแบบขาดสติค่ะ บางทีคุณอาจต้องเปลี่ยนทัศนคติมุมมองใหม่ว่า ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นใบเบิกทาง เพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ แต่ชาวราศีสิงห์บางคนอาจค้านอาจารย์ว่า มันกลายเป็นธรรมเนียมครับอาจารย์ต้องมีเงินง้างใจ เงินคือใบเบิกทางและง้างทุกอย่างครับอาจารย์ ในสังคมของความเป็นจริง เอาเป็นว่ามีสติทุกครั้งในการพบปะสังคมก็แล้วกันนะคะ ต่อไปอาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ราศีสิงห์คำนึงถึงเรื่องการงานมากเลยค่ะ ถือได้ว่าคุณทำงานหนักและเหนื่อยมาก สะสางงานต่างๆยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะ และเป็นการทำงานที่ต้องย้อนไปสะสาง งานเก่าๆที่เก็บสะสมพอกหางหมูเอาไว้ พลิกให้ดูอีกด้านหนึ่งของไพ่ใบนี้ เห็นไหมคะ ราชินี เธอนั่งอยู่บนบัลลังก์รากไม้ที่เกี่ยวพันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะ งานเก่าที่พอกหางหมูไว้ มันเต็มไปด้วยปัญหาเยอะแยะมากมาย เวลาที่จะสะสาง มันต้องสาวถึงปมสาเหตุของปัญหาต่างๆ ละเอียดยิบเลยค่ะ ดังนั้นในการที่จะสะสางปัญหาเก่าที่พอกหางหมูไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ อีกทั้งยังมีงานใหม่เข้ามาเพิ่มอีก เรียกได้ว่าราศีสิงห์บางคนคลุกอยู่กับงานหัวไม่วางหางไม่เว้นเลยค่ะ ทุกๆวันในการทำงานของคุณ มีแต่อุปสรรคปัญหาเต็มไปหมดเลยค่ะ ท่ามกลางหนทางที่มีแต่อุปสรรคและปัญหา คุณพยายามใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ พยายามหาหนทางราบรื่นให้มากที่สุด และหนึ่งในปัญหานั้นยังเกี่ยวข้องคือความวุ่นวายของคนรอบข้างด้วยค่ะ แล้วคุณจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ได้ยังไง ดูไพ่สองใบนี้นะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งให้คุณได้เห็นไพ่สองใบนี้ ผู้หญิงสองคนนี้เธอจะนั่งด้วยอากัปกิริยา นิ่งเงียบ ราวกับว่าเธอทำสมาธิ ความวุ่นวายโกลาหลในการสะสางงาน และความวุ่นวายในสังคมที่ทำงาน เป็นสาเหตุทำให้ชาวราศีสิงห์หวั่นวิตกว่า ถ้าคุณโดนกระแทกอารมณ์มากๆ อาจทำให้คุณขาดสติได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขาดสติ ภาพพจน์ในที่ทำงานจะเสียทันทีเลยค่ะ ฉะนั้นคุณระมัดระวังเป็นอย่างมาก ควบคุมสติให้ได้ในแต่ละวันค่ะ สุดท้ายชาวราศีสิงห์ สิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่สร้างความสุขให้กับคุณเลยค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ คุณอุตส่าห์คาดหวังว่าคุณจะได้พบเจอความสุขหรือความพึงพอใจในบางอย่าง แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นไปดังที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณเจอในตอนนี้ บางสถานการณ์ บางเหตุการณ์ และบางคน ภายนอกดูเหมือนว่าจะดี แท้ที่จริงแล้ว มันไม่เป็นแบบนั้น คุณจึงผิดหวังมาก เหมือนไม่มีความจริงใจ มันส่อแววให้คุณได้เห็นถึง มีปัญหาเยอะแยะมากมาย แฝงเล้น และเมื่อคุณเผชิญเรื่องราวเหล่านี้ คุณจะต้องมีสติสัมปชัญญะ เพื่อที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ค่ะ ถ้าพลิกไพ่ดูอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งมองดูเสื้อเกราะที่ถูกดาบทิ่มแทง ถ้าหากว่าเสื้อเกราะนี้เป็นคนคงตายสนิทเลยค่ะ ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว จิตรกรวาดภาพแบบนี้ ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่า ถึงคุณจะผิดหวังกับใครบางคน ที่คุณเคยมีความรู้สึกดีกับเขา หรือผิดหวังกับบางเหตุการณ์ ที่คุณเคยคาดหวังว่ามันจะดีกับชีวิตคุณ แต่ถ้าคิดไต่ตองตึกตอง ถ้ามองลึกจริงๆ มันคือการที่คุณไปมโนคาดฝัน ในวันนี้เกิดเรื่องราวโป๊ะแตกที่ทำให้คุณได้เห็นความจริง ถือว่าดีแล้ว ดีกว่าจะปล่อยระยะเวลาเนิ่นนานออกไป จนคุณปักใจหลงเชื่อ จนกู่ไม่กลับในวันข้างหน้า และเมื่อคุณใช้ความหมายของไพ่ใบนี้ ถอดรหัสความคิดให้ได้เข้าใจกับสถานการณ์ ก็จะทำให้คุณดึงใจขึ้นมาจากความรู้สึกย่ำแย่ หลุดพ้นมาจากความผิดหวังเสียใจกับใครบางคนกับบางเหตุการณ์นะคะ แต่สุดท้ายชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะนี้ไพ่ Vice Versa Tarot เห็นถึงอารมณ์ขุ่นมัวของคุณค่ะ ราศีสิงห์บางคนเบื่อหน่ายเซ็งชีวิตมาก ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งนั่งพิงต้นไม้ ทอดสายตามองดู แก้วสีใบที่ล้มลง อากัปกิริยาหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตเลยค่ะ เมื่อราศีสิงห์คุณเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ และคุณก็รอคอยว่าเมื่อไหร่คุณจะหลุดพ้นจากเรื่องราวแย่ๆนี้สักที ในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาอะไรอยู่ ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง เวลาจะรักษาใจคุณได้ค่ะ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า สถานการณ์ การงานการเงิน และการวางแผนชีวิตของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ